ทีม Urawa Red เดินมาทางมาถึงแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูครับว่าจะมีใครบ้าง
ดาวิดโบเบิร์ก
เอ้ยมาเบิกแล้ว
อะไรอ่ะ ธงสวีเดน
อุราวะเรด
You can show you can show.
โอ้ มีราชบุรีมาด้วย
กองโม
ของพี่เอง
อ๋อ
โรดี้
ริคาโดริคาโด
โรดี้
โค้ช
ริคาโด
ราชบุรีโค้ช
ราชบุรีราชบุรี
โค้ชราชบุรี Good luck, good luck, coach.
Good luck โรดี้
ไม่รู้จักสักคนเลยกู
กันบาเต้กันบาเต้
วิเดนนิสมูริโน่
ไอ้นี่
ยุงเคอร์ยุงเคอร์ทีโกทีโกยุงเคอร์ อ๋อซีออนซูซูกิ
นี่เหรอไซออนซูซูกิอ่ะ
ใช่ครับ สูงมากเลย
ประตูก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วนี่
แล้วก็
อุ้ย โอ้โห
ซากาอิซากาอิ ซากาอิครับ
ฮิโรกิซากาอิตอนอยู่เลโซมันก็ยิงได้นะ
นิชิซาวะนิชิซาวะ เอซากะอยู่ไหนอ่ะเอซากะไปแล้ว
บุรีมาเลยบุรี
ตอนลูกเอซากะ
มาเลยนะบุรี
มองไม่ทันนะมันไกล
เอเชียน
โอเคประมาณนี้ครับผมอันนี้ทีม Urawa Red Diamonds ครับ